ฝากขังคืนแรกจะโดนอะไรไอ้ต้าโอริโอเนี่ยเป็นคดีอย่างเงี้ยแบบ
ฝากขังคืนแรกห้องมัน
ลูกหลานผู้มีอิทธิพลนะผมลูกหลานผู้มีอิทธิพลเคยมีไหมพี่แบบว่ารู้ไหมลูกใครไอ้นี่เข้าไปกักนะรู้เปล่าลูกลูกใคร
อย่างผมเนี่ยผมก็มองว่าแล้วยังไงอะ
อืม
ลูกหลานนักการเมืองแล้วยังไงอะก็ทุกคนมาคือนักโทษอะ
เออ
คุณผิดคุณพลาดก็คุณก็ต้องเข้ามารับโทษคุณทำตัวไม่ดีคุณก็ต้องโดนลงโทษเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เออ เออ อืมเออ
แล้วคุณก็คุณก็โดนต้องกินด้วย
อ๋อ สวัสดีครับผมอ๊อดสายแข็งนะครับผมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่าในเรือนจำนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับพี่แบงค์หน้าเมเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามีเรื่องตามกระแสเลยช่วงนี้เด็กกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะชื่อว่ากลุ่มโอริโอนะ ฝากขังคืนแรกจะโดนอะไรไอ้ต้าโอริโอเนี่ยพี่คิดว่าฝากขังคืนแรกที่มันเป็นคดีอย่างเงี้ยแบบละลานก็ไปทั่วไปทั่วทั่วไปหมดอ่ะ
อืม ฝากขังคืนแรกห้องมัน <coughs> ไม่ได้อยู่ลำบากถ้าเป็นพิเศษกรุงเทพนะมันยังไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ตอนตอนตอนฝากขังคืนแรกมันยังไม่จำแนกขึ้นเรือนนอนข้างบนไงเรือนนอนอยู่ข้างล่างก่อน
อืม อืม
ไม่ค่อยตื่นเต้นห้องก็แบบห้องสะอาดบล็อกสะอาดเพราะมันเป็นฝากขังคืนแรกของพิเศษกรุงเทพมันเป็นเหมือนห้องผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
อืม ไม่ไอเนี้ยมันมันไม่รู้ว่าเข้าคุกไหนน่ะ ไอ้ต้าโอริโอน่ะ
เออ อันนี้ถ้าเรื่องฝั่งผมว่าเป็นคงเป็นพิเศษกรุงเทพเลย
พิเศษกรุงเทพใช่ไหมอืมผมไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
โอ้ยต้าคืนแรกก็ฝากขังคืนแรกก็ยังไม่เท่าไหร่นะ
ต้องเราจำแนก
รอจำแนก
จำแนกขึ้นเรือนนอนข้างบนไง
ว่าที่บอกว่าเป็นหลานชูวิทย์จริงไหมเขาบอกเขาไม่เคยพูดเลยค่ะคุณชูวิทย์บอกว่าจริงๆคุณชูวิทย์มีพี่น้องทั้งหมดสิบห้าคนก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวพันกับคนไหนหรือเปล่า
เออไหนกลับไปที่ต้าหน่อยสิตับ
ถ้าเกิดเป็นลูกหลานนักการเข้าไปข้างในเนี่ยมันจะมีการจัดการอย่างนั้นมั้ง
ถ้าเป็นลูกหลานนักการเมือง
อืม
มันก็อยู่อีกแบบหนึ่งเหมือนแบบเหมือนคนมีตังค์ทั่วไปที่มีชื่อเสียงมีนามสกุลอะ
อืม
แต่ถ้าถ้าเป็นการแบบแอบอ้างหรือว่าไม่ใช่อะไรเงี้ยมันก็จะมีบทบทหนึ่ง
เอาเป็นการแอบอ้างก่อน
คือในในอันเนี้ยมันมันมันไม่โกหกไม่ได้หรอกว่าว่าว่าเป็นลูกหลานนักการเมืองหรือเปล่าเป็นคนที่แบบมีอิทธิพลหรือเปล่าเงี้ยมันมันมันปิดบังไม่ได้อยู่แล้ว
อืม อืม
เพราะพอเข้าไปอยู่เนี่ยทุกคนก็อยากอยู่สบายถูกไหม
อืม
มันยังมีการสืบนู่นสืบนี่อะไรเงี้ยแหละ
อืม
ว่าประวัติเป็นมายังไงเป็นใครเดี๋ยวว่าต้องมีคนดิ้นเพื่อจะมาฝาก
ยื่นเครื่องมาฝากคือฝากไอ้เด็กคนเนี้ยเหรอ
ใช่
อืม
มันก็มีแบบมีคนคนข้างนอกที่คอยดิ้นอยู่แล้วเพราะเขาไม่อยากให้ลูกหลานตัวเองลำบากถูกไหมล่ะ
อืม อ่าคอย
อ่าสมมติว่าเขาอาจจะเป็นหลานแบบห่างๆอะไรเงี้ยแต่พ่อแม่ก็อาจจะแบบว่าเป็นห่วงลูกว่าอาจจะไปขอร้องทางนู้น
อืม อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยเพื่อเพื่อแบบให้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 ช่วยดูแลให้หน่อยอะไรประมาณนี้
อืมถ้าเกิดเขาฝากจริงๆน่ะเขาจะฝากทางไหนอ่ะเขาจะ
อย่างว่าคนที่เขามีเงินเขามีอิทธิพลเขามีเขามีความสามารถของเขาในการการที่ว่าจะไปถึงตรงตรงนั้นได้ไปถึงแบบผู้คุมเรือนจำอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบว่าให้ฝากดูแลอะไรอย่างงี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกรณีที่ว่าโดนคดีดังๆเข้าไปที่มีเงินมีอะไรอย่างเงี้ยที่เขาอยู่สบายๆเงี้ยมันก็ประมาณนั้น
อืม อืม อืม
แบบนั้น
มันมีการฝากกันได้
มันเป็นเรื่องปกติแล้วการฝาก
อืมไอ้แก๊งโอริโอเนี่ยไปด่า พี่กันบ้างพี่หนุ่มบ้างเป็นไปได้ไหมเออจะมีใบสั่งแบบหมั่นไส้นี่ไว้
ทำได้
ทำได้เหรอ
ทำได้ก็ทำได้ในในในระดับหนึ่งอะทำได้อะพูดง่ายๆว่าทำได้เพราะว่าอย่างอย่างพี่หนุ่มอย่างพี่กันอะไรเงี้ยเขาก็กว้างขวางรู้จักคนเยอะ
อื ม อืม อืม อืม
เขาช่วยเหลือสังคมมีคนอยากจะสนับสนุนเขาอะไรเงี้ย
อืม อืม
พวกอดีตนักโทษหลายคนก็ก็ชอบในสิ่งที่พวกเขาทำแล้วพวกนี้เขาก็มี
อืม
power มีอิทธิพลของเขาอยู่แล้วถึงตัวเขาอยู่ข้างนอกเขาก็ยังมีพวกที่จะพอทำอะไรแบบนี้ได้
อืม ตรงไหนอะ
เรียกว่าจดหมายน้อยอะไร
เก็บดิแม่งซ่าจังเลยอยู่ข้างนอกแม่งด่ากูจังเลย
เก็บยองเก็บยอดหน่อยอะไรเงี้ยถ้าถ้าเมื่อในกรณีที่ทางนั้นแอบอ้างแล้วไม่มีแบบไม่มีแบบแบ็คจริงๆจังๆที่แบบที่จะดูแลมันได้นะถ้าทางพี่หนุ่มก็จะฝากให้แบบว่าเก็บยงเก็บยอดอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยมันก็ทำได้
เออ ทำได้
แต่มันต้องดูว่าไอ้ลูกหลานผู้มีอิทธิพลเนี่ย
อืมอะไรอ่ะ
มันเป็นลูกหลานผู้มีอิทธิพลจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเป็นเป็นจริงอะไรมันก็หลายๆอย่างก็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 ทำลำบากเหมือนกัน
อ๋อ ทำลำบากใช่ไหมอืม เคยมีไหมพี่แบบว่า มึงรู้ไหมกูลูกใครไอ้นี่เข้าไปกลางนะมึงรู้เปล่าว่ากูลูกใคร
ไม่มีไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอใช่ไหม
ไม่เคยเจอ
ถ้าเกิดมันเข้าไปพูดอย่างเงี้ยเหมือนมันพูดข้างนอกอะทำไง
คือยังไงโดนหลายดอกอยู่แล้วเขาไม่สนเลยเป็นลูกใครอยู่ดีพูดอย่างนั้นไม่ได้หรอก
อืม
เหมือนแบบเข้าไปใครก็ได้ที่เนี่ยอะไรประมาณเนี้ยเออประมาณนั้นน่ะ
เออ ลูกหลานผู้มีอิทธิพลนะผมลูกหลานผู้มีอิทธิพล
ผ้าสามผืนเหมือนกัน
ผมลูกหลานผู้มีอิทธิพลจะให้นอนผ้าสามผืนน่ะนะ
อืมยังไงก็ผ้าสามผืนไม่มีที่นอนให้นอนแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่มีที่นอนซาตรงซาตินเหมือนบางหมัดเขาพูดอ่ะ
ไม่มี ไม่มีแล้วสมัยนี้ไม่มีแล้ว
อะ ไม่มีเหรอ
ต่อให้มีเหมือนสมัยนั้นมันยังไม่มีโอกาสได้นอน
อ๋อทำไมอ่ะพี่
คนละรุ่นกัน
คนละรุ่นเนี่ย
คนละรุ่นกันคนละรุ่นกับเขาอยู่ไป
อ๋อบังเขาเห็นผมเห็นเขาออกรายการนอนซาตินมีแอร์มี
โอ้โหอันนี้ของแท้
ของแท้เลยอ่ะ
ของแท้
เดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องไอ้ที่นอนซาติน จำแนกปุ๊บไอ้ต้าเนี่ยต้องได้ผ้าสามผืนเหมือนกันไม่สนว่าเป็นลูกหลานใครใช่ไหม
ใช่
ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกหลานนักการเมืองมันไม่มีใครกล้าหรอกมั้ง
คือไปประกาศสักดาตัวเองว่าเป็นลูกหลานนักการเมืองเหรอ
อ๋อถ้าเกิดเราเข้าไปข้างในเนี่ยคือว่าไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้หรอกไม่รู้หรอกใครจะไปนั่งจำมานะคุณคนนี้คนนี้ทุกวันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่านามสกุลเขานามสกุลอะไรอะที่จะพูดถึงนะ
อ๋อ ถ้าเกิดเข้าไปข้างในไม่มีใครรู้นะว่าคุณเป็นลูกหลานใครไม่มีใครบอกด้วยใช่ไหม
ไม่มีไม่มีใครไอ้นี่หรอกไม่มีใครบอกใครเขาจะบอกด้วยว่าเอ้ยอันนี้หลานเจ้าของอาบนวดนะอะไรเงี้ย
อืม เออ
อดีตเจ้าของอาบนวดเลยไม่มีใครบอกทุกวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้นามสกุลเจ้าของอดีตเจ้าของอาบนวดนี่นามสกุลอะไรผมก็ไม่รู้
อืม อืมแต่ถ้าเกิดจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อมีคนฝากใช่ไหม
ก็อาจจะมีคนพูดว่าเอ้ยนี่อันนี้หลานหลานคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
การฝากให้ดูแลกันนะนะมันก็ไม่ได้มาสนใจเลยผมอย่างผมเนี่ยผมก็มองว่าแล้วยังไงอะ
อืม อืม
ลูกหลานนางแล้วยังไงอะ
อ๋อ <laughs> แบบเฉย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 ๆ
อย่างเออเออมันมันก็เฉยๆแล้วแต่โทษทุกคนมันคือนักโทษอ่ะ
เออ เออ
คุณผิดคุณพลาดก็คุณก็ต้องเข้ามารับโทษคุณทำตัวไม่ดีคุณก็ต้องโดนลงโทษเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแล้วคุณก็ติดคุณก็โดนต้องเหมือนกัน
เออ เออ อืมเออ อ๋อ
เออ
เข้าใจละมันก็คือนักโทษทั่วไปแหละ
ใช่พวกนี้หลุดหลุดหลุดคือเหมือนหลุดจากสายสิญจน์น่ะที่เขาพูดกันว่าคือคนไม่ชอบมันก็มี
อืม อืม
ว่าเขาเรียกว่าจองกฐินอะไรอย่างเงี้ยคือหลุดมาจากตรงนั้นมาปุ๊บอย่างเงี้ยมาก้นข้างนอกสมมติว่านั่งอยู่ป้อมใช่ไหม
อืม อืม
อ่ะมีคนฝากมาจริง
อืม
อยู่กับนาย
อืม
เดินออกมาเดินคือเดินเล่นน่ะ
อ่า
เดินก็เขาก็อาจจะโดนได้
เด็กฝากก็เถอะ
เด็กฝากก็เถอะก็อาจจะโดนได้
อืม อืมอืมไอ้ต้ามึงระวังไว้ให้ดีนะหนมน้าแน่คืนแรกบอกเลยคนก็หมั่นไส้มึงเยอะนะ
<laughs>
ถึงเป็นลูกหลานนักการพอเวลานั่งขี้เนี่ยมันก็ต้องเปิดประทุนเหมือนกันหมดนะนั่งขี้เปิดประทุน
มันก็เหมือนกันหมดเลยมันก็มีที่ที่อยู่แค่นั้น
ไม่มีห้องน้ำแบบว่าเอ้ยส่วนตัวห้องน้ำเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ปิดมาโอ้โหผม
มีมีมีห้องน้ำใน
ห้องน้ำในใช่ไหม
ห้องน้ำในเข้าไม่ได้เพราะว่า
อืมผมมันเป็นลูกหลานนักการผมเลยขอเข้าหน่อยไม่ได้เหรอ
มันช่วยหรือยังไงว่าเขาเขาเขาช่วยหรือเปล่าเราไม่รู้หรอกมีคนมาฝากหรือยังไงถูกปะล่ะ
ถ้า ถ้ามีถ้ามีคนฝากแล้วอะพี่ผมเนี่ยขอเข้าหน่อยได้ไหมนายนะแค่นี้เอง
มันก็ต้องเป็นเวลาปกติอะหรือถ้ามันเป็นเวลาแบบที่ขึ้นนอนแล้วมันก็ไม่มีเขาอยู่แล้วเพราะเราทุกคนมันเข้าห้องขังที่เป็นห้องนอนตัวเอง
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นแบบเช้ามาอย่างเงี้ยก็อาจจะช่วยเขาได้
เอาได้ถ้าเกิดมีการฝากหรือว่ามีการคุย
เอาได้ อ่า
จะให้ผมไปนั่งขี้เปิดประทุนได้ไงอะผมก็เขินดิครับ
เรื่องแรกก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยวชิน
อ๋อเดี๋ยวว่าชิดนะพี่
เออเดี๋ยวชิน
เข้าคืนแรกเนี่ยมันอย่างน้อยต้องมีเก็บยอดหรือเปล่าพี่
มันไม่คดีที่แบบว่าหนักหนา
อืมแบบแบบแบบคดีที่สังคมเขาหมั่นไส้ไง
มันไม่มันมันถามว่าสังคมเขาหมั่นแต่คดีพวกนี้มันไม่ได้เพิ่งมีมา
อืม
มันแค่ว่าสมัยนี้มันมีเทคโนโลยีมันมีกล้องมันมีโซเชียลไอ้เรื่องพวกนี้มันมีมานานแล้วคดีพวกเนี้ยแต่สิ่งที่สังคมในคุกเกลียดแต่ส่วนมากจะเป็นพวกคดี
อืม
กาลีพ่อแม่อย่างเงี้ยแล้วก็แบบข่มขืนกระทำชำเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันอาจจะโดนแล้วคือโดนจะจะโดนโดนโดนแบบที่เราไม่ต้องสั่ง
อืม
คือโดนอัตโนมัติเลย
อืมแต่ว่าคดีนี้ก็คือจิ๊บจ้อยไปแล้ว
มันก็จะเป็นคดีปกติทั่วไปอ่ะ
อืม อืม
อืม
เด็กห้าวเหรอคดีห้าวทั่วไปธรรมดาอืม
ใช่มันก็เด็กฮะแค่สมัยก่อนมันมันมันไม่ได้มีโซเชียลมันไม่มีกล้องเพื่อให้คนมาวิจารณ์อะไรแบบเนี้ยเข้าใจปะเออทุกวันเนี้ยมันพอมีกล้องมีอะไรเงี้ยพอเขาเห็นเขาก็เห็นถึงความน่าหมั่นไส้เห็นถึงความกวนส้นตีนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์เขาไม่ชอบเขารังเกียจอะไรเงี้ย
อืม ประมาณนี้
ประมาณนี้
อืมโอเคเรื่องราวของอ่าฝากขังคืนแรกก็สรุปเลยเอาง่ายๆเข้าไปก็คือเหมือนคนปกติทั่วไป
ก็เหมือนว่าปกติทั่วไปโดนข้อหาอะไรครับตอนนี้เขาโดนข้อหาอะไร
โดนข้อหาทำร้ายร่างกายเพราะมีคนไปแจ้งมันอืม
แล้วดูมันไม่ได้คดีที่แบบใหญ่โตที่มีโทษจำคุกเยอะ
สรุปเลยแล้วกันนะครับแก๊งโอริโอนี่ติดเข้าไปนะถ้าเกิดได้เข้าไปข้างในมันก็จะเหมือนกับนักโทษทั่วไปธรรมดา
ใช่
ไม่ได้โดนอะไร
ไม่ได้โดนอะไรถ้าไม่มีใบสั่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่โดนหรอกแต่ถามว่าสั่งได้ไหมทำได้ไหมมันทำได้เพราะเด็กเข้าไปเป็นรอบแรกนี่ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่าเข้ากี่รอบ
ในรอบแรกเลยคงไม่มีเหลี่ยมไม่มีแต้มแล้วก็คงแบบอยู่แบบอยู่เป็นวันๆอ่ะแบบเรื่องตัวแม่มณีที่ผมเจอที่ผมเคยเล่าไปใน อี พี ก่อนวันๆก็เดินก้มหน้าก้มตาก็อยู่แต่ในป้อมอยู่แค่นั้นมันไม่มีอะไรตื่นเต้นไม่มี
อืมเรื่องราวก็จะประมาณนี้แหละเนาะพี่เนาะ
ประมาณนี้แหละ
ก็เรื่องราวก็จะประมาณนี้นะครับแก๊งโอริโอเข้าไปก็ไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเหมือนนักโทษปกติทั่วไปฮะคงไม่ได้มีการเก็บยงเก็บยอดอะไรหรอกเข้าไปก็ปกติแล้วสมัยนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะ โอเคผมก็ขอจบคลิปนี้เป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ subscribe ทีมงานอ๊อดสายแข็งด้วยนะครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับยังไงผมสองคนก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ